สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็เปิดตระกูลปั๊มนะครับ บ้านเราปากใต้ก็เรียกว่าต้นรกนะครับ สมัยก่อนก็ใจมุงลังกานะครับ เพราะว่าเพื่อนเท บนกวนแบบบ้านเราก็คือ ใจ มุงลังกานะครับใบรก คือตอนใหญ่แล้วก็คือใบจะกลมใบจะใหญ่มากนะครับอันนี้ก็ได้ลูก ตอนนี้ก็คือเป็นใบด่างนะครับ การนึ่งในไร่รอยต้นนะครับ ในไร่ปั้นต้นที่ว่าจะเกิดแบบนี้นะครับ ก็รุ่นใบที่เซ่ว่าจะมีด่างไม้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆ ก้าวมาเรียนรู้การผลิตกระถางเก็บกักน้ำสามสิบลิตรนะครับ วิดีโอการผลิตอยู่ติด playlist นะครับผมสอนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็เดี๋ยวพาไปแล่ ตัวที่ว่า ปลูกผักบุ้งไว้แล้วนะครับ กระตั้งนี้ก็อำนวยความสะดวกครบวงจรนะครับ คุณสมบัติยี่สิบก็ดีให้เปิดเข้ามาอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่อีกตัวนึงนะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็จ่ายอ่านมามากว่าสองปีนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปเตะตัวต้นแบบอีกที่นะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวต้นแบบนะครับกระตั้งกระตั้งกับตัวนี้เป็นตัวต้นแบบใช้งานมากว่าสามปีแล้วนะครับ ก็ กระตั้งที่ดำนี่ถ้าว่าปล่อยจ่ายไปสี่ปีถึงสิบปีก็คือจะปลุกได้กับเป็นอะไรเปลี่ยนได้นะครับ ก็กระตั้งตัวนี้ก็แยกชิ้นได้ประมาณ แยกชิ้นได้มากกว่าสามสิบชิ้นนะครับ ก็ปลูก เปิดพักครวนครัว ได้ตามต้องการนะครับมีระบบ ควบคุมน้ำ ก็ มากกว่ายี่สิบก็ดีเปิ่นเปิ่นมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ เปิ่นเปิ่นเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ก้าวไป ที่ playlist นะครับ อาจจะมีระบบ playlist เข้ามาหน้าจอหลักแล้วก็คือมี playlist อยู่ข้างบน เปิ่นจิ้มไปที่ playlist นะครับผมได้จัดมันอู้ให้แล้ว ก็คือยังมีการเอาผลไม้คนไกลเดียวมากกว่ายี่สิบชนิดนะครับ ก็มีวิดีโอการผลิตไว้แล้วมีวิดีโอการ ตอนเอาผลไม้ไว้แล้วให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คลิปนี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ค่อยว่ากันไหมคลิปหน้านะครับ ผมจะทำวิดีโอชุดไม่ชุดที่สอง ให้รวบรัดว่าเดิมว่าชุดแรกก็คือเดี๋ยวยังติด สภาพวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ก็คือวิดีโอชุดแรก ก็แลรู้เรื่องแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีความชำนาญ การทำวิดีโอแรก ชุดก่อนนะครับก็ คิดไว้ทำวิดีโอชุดใหม่ ให้รวบรัดว่าเดิมนะครับให้แลหายว่าเดิม ก็ ก็ต้องรอสักพักนะครับ ก็เป็นเพื่อเปลี่ยนสนับสนุนได้นะครับนะ ก็ให้เพื่อนกดติดตามไว้ก่อนนะครับ ติดตามแล้วก็เข้ามาตรวจสอบแปลผลงานถ้าผ่านเกณฑ์ก็คือ ก็ติดตามแล้วเข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ